วิธีการตรวจคัดกรองเต้านมเนี่ยง่ายๆเลยคือเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับ กระทรวงสาธารณสุขก็แนะนำว่า ผู้หญิงที่อายุเกินกว่า 20 ปีขึ้นไป ควรคลำเต้านมด้วยตัวเองให้เป็นนะครับคลำอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้งคลำในช่วงที่เต้านมไม่ค่อยคัดก็คือช่วงที่ประจำเดือนอาจจะหมดไปแล้วสักประมาณ 1-2 สัปดาห์ก็เริ่มคลำการคลำเนี่ยก็ง่ายๆมากครับ ก็คือใช้มือแล้วเนี่ยครับแบเป็นแบบนี้ก็ได้หรือว่าใช้ 3 นิ้วแบบนี้ก็ได้คลำไปให้ทั่วบริเวณเต้านมนะครับ จะคลำวนไปวนมาก็ได้ หรือว่าจะคลำจากข้างนอกเข้าหาข้างใน โดยยึดจุดศูนย์กลางเป็นตรงหัวนมก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นท่ายืน ท่านั่ง ท่านอนสามารถตรวจได้หมดนะครับ ส่วนถ้าจะต้องมาตรวจคัดกรองที่โรงพยาบาลก็จะแนะนำสำหรับคนที่อายุ 35-40 ปีขึ้นไป ก็ควรเริ่มมาตรวจปีละครั้งด้วยการทำแมมโมแกรมและอัลตราซาวด์เต้านมนะครับ ถ้าอายุถึงเกณฑ์ก็ควรมาตรวจที่โรงพยาบาลแม้ว่าไม่มีอาการ